อัปเดตข่าวเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกสอง สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของเชลซีกันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ หายไวๆเจ้าหนู โอดอยโพสต์ขอบคุณแฟนสิงห์หลังผ่าฉลุย คณะประสันโอดอยปีกดาวรุ่งของเชลซี ส่งข่าวอัปเดตให้บรรดาแฟนบอลรับทราบว่าการผ่าตัดรักษาอาการเจ็บเอ็นร้อยหวายเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ฮัดสันโอดอยออกสตาร์ทให้กับเชลซีมาตลอด สี่ เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ก่อนจะเจอกับอาการบาดเจ็บระหว่างลงสนามเกมเจอกับเบอร์ลี่คืนวันจันทร์ที่ผ่านมา การผ่าตัดประสบความสำเร็จด้วยดี และคาดว่าเขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ก่อนฤดูกาลหน้าจะเริ่มขึ้น ปีกวัย สิบแปด ปีโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพวิดีโอพร้อมแคปชั่นว่าการผ่าตัดประสบความสำเร็จ ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณทุกข้อความและกำลังใจ การพักฟื้นเริ่มต้นแล้ว ในวิดีโอนั้นเขาระบุว่าสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับทุกข้อความและกำลังใจที่คนส่งมา ผมซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ผมกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณจริงๆ และตอนนี้มันคือเส้นทางของการฟื้นฟูของคุณ มาต่อกันที่ข่าวนะครับ เอเมอร์สันแฮปปี้ถ้ำสิงห์เมินโกอินเตอร์ เอเมอร์สัน พัลเมรี่แบ็กซ้ายของเชลซี เปิดเผยว่าเขายังคงมีความสุขกับสโมสร แม้ตกเป็นข่าวว่าอินเตอร์มิลานต้องการตัวไปร่วมทีม ดาวเตะทีมชาติอิตาลีเริ่มได้ลงสนามมากขึ้นในช่วงหลายเกมที่ผ่านมา หลังจากต้องตกเป็นสำรองอดทนของมาร์กอส อลอนโซในช่วง สิบแปด เดือนแรกที่ย้ายมาลอนดอน เอเมอร์สันได้รับความสนใจจากหลายทีมในเซเรียอา นำโดยอินเตอร์ โดยเขาย้ายมาจากโรม่ามาอยู่ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัว สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ บวกเงินเพิ่มตามผลงานอีก แปด ล้านปอนด์ แบ็กจอมเทคนิคเผยว่ามันจริงนะที่ในช่วงหลายเดือนหลังผมได้เล่นมากขึ้น แต่ผมก็รู้สึกดีนะ ว่าตัวเองนั้นปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้ดี เกมการแข่งขันที่นี่มีความเข้มข้นมาก ทั้งการเติมขึ้นหน้าและการเล่นเกมรับ หากนักเตะไม่เรียนรู้ถึงความเข้มข้นที่มากมายของที่นี่แล้ว คงเล่นตำแหน่งของผมในอังกฤษไม่ได้หรอกนะ ผมรู้สึกว่าตัวเองปรับตัวกับเรื่องนี้ได้ดี ที่นี่ในหลายต่อหลายหนนั้น เรื่องเทคนิคต้องวางเอาไว้ก่อน มันเป็นเรื่องของความเข้มข้นและความแข็งแกร่ง หากคุณเป็นนักเตะประเภทนี้ คุณก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเกมที่นี่ได้ง่ายกว่า กองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปี ลงสนามเป็นตัวจริง ยี่สิบเอ็ด นัดในฤดูกาลนี้ และเป็นตัวสำรองอีก ห้า เกมด้วยกัน มาต่อกันที่ข่าวนะครับ เสี่ยใหม่ ราชันประเคนสี่แสนวีคต้อนรับอาซา เดอะซันแท็บลอยจอมปั้นน้ำแห่งเมืองผู้ดีปูดข่าวเรอัลมาดริดเสนอค่าเหนื่อยให้เอเดนอาซา ปีกซุปเปอร์สตาร์ของเชลซีถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หลังหักภาษี อาซาตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ในซัมเมอร์นี้ โดยมีจุดหมายปลายทางที่ซานติอาโกเบอร์นาเบล รายงานเผยว่าสิงห์ไฮโซจะยอมปล่อยปีกวัย ยี่สิบแปด ปี ออกจากสโมสรก็ต่อเมื่อมีเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์มาวางตรงหน้าทันทีที่ตลาดซื้อขายนักเตะเริ่มต้นขึ้น มีการอ้างเพิ่มเติมว่าราชันชุดขาวเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลกว่า สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือเท่ากับเขาจะรับเงินรายปี ยี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน โปรเตะคือนักเตะตัวหลักของเชลซีในฤดูกาลนี้ โดยเขายิงไป สิบหก ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์จากการลงเล่นพรีเมียร์ลีก สามสิบสี่ นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากลีลเมื่อปี สองพันสิบสอง อาซาได้แชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง ครั้ง ลีกคัพ หนึ่ง ครั้ง และยูโรปาลีก หนึ่ง ครั้ง มาต่อกันที่ข่าวนะครับ รักจริงเฮอร์เนสยันพี่เสือยังสนโอดอย แม้อาจเดี้ยงครึ่งปี อูลี่เฮอร์เนส ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยืนยันว่า ยังคงสนใจในตัวของคาร์ลัม ฮัดสันโอดอย ปีกดาวรุ่งของเชลซี แม้เจ้าตัวจะได้รับบาดเจ็บ และอาจต้องพักยาวถึง หก เดือน ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีก ในเกมที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่ สองสอง เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา อาการบาดเจ็บดังกล่าวสามารถทำให้ผู้เล่นต้องพักนานสูงสุดถึง เก้า เดือน แต่คาดว่าฮัดสันโอดอยอาจจะใช้เวลาราว หก เดือนในการกลับมาฟิตอีกครั้ง เฮอร์เนสกล่าวหลังจบเกมชนะเวเดอร์เบรเมนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า คาร์ลไฮ ลุมเมนิเก้ และฮาซาน ซาลิฮามิซิดเคยพูดแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจ ผมคิดว่าเราก็ยังจะคงคิดถึงเรื่องนี้ต่อไปนั่นแหละ แต่เขาเพิ่งจะผ่าตัดเสร็จ ดังนั้นการพูดถึงเรื่องนี้คงไม่เป็นเหตุผลเท่าไหร่นัก